เอาละแจกผลปีศาจเวอร์ชั่นสอง ไม่พูดเยอะครับแจกเลย ผลอะไรวะ อุ้ย <laughs> ใช้บริการผลผลปีศาจโอเคเปล่า ข้าจะให้เจ้าใช้ผล ที่เรียกว่า ไปเขาเรียกว่าผลบากี้หรือเปล่า เกลือ มันเกลือใช่แล้ว <laughs> มันเกลือ มันเกลือ วันนี้เกลือครับทุกคน โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ <laughs> จบแล้ว เพราะวันนี้เกลือก็เลยจบเร็ว โอเค รอสักหนึ่งนาทีแล้วกัน คลิปมันจบไวไป อ่า วันนี้เกลือครับผม คือวันนี้แบบเกลือ เกลือชั้นยอดเลย กูสุ่มได้เกลือเลยวันนี้ <laughs> แตกหนึ่ง สุ่มได้เกลือ วันนี้สุ่มได้เกลือ สุ่มได้เกลือ ถอดแว่นเลย แบบ นิดนึงนะ อุ้ย สุ่มได้เกลือ สุ่มได้เกลือใส่หน้ากากปิดแป๊บ อาย เขินอาย เกลือว่ะวันนี้เกลือ เกลือแบบ เกลือครับเกลือ แอคแท็ก เกลือครับวันนี้แอคแท็กเกลือ บ๊ายบายครับ เจอกัน คลิปจบเร็วเพราะวันนี้เกลือ